เคยปวดหลังนอนลำบากมาก แต่พอทานอาการมันดีขึ้นเลยค่ะ นอนสบายตัวขึ้น
ก่อนยายทานตัวนี้จะปวดเอวมาก ขยับตัวยาก พอได้มาทานแคลลิฟพลัสอาการที่ยายปวดก็หายเลย ขยับตัวได้สบายค่ะ
ใครที่ปวดสะโพกชาร้าวลงขา ป้าแนะนำให้ทานเลยค่ะ วันละเม็ดแล้วดีขึ้นจริง
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดปวดลดชาลดการอักเสบได้ดีเลยนะคะ ทานทุกวันเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าอาการเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าปวดมากนะคะ สามารถทานเป็นสูตรแบบกล่องนะคะ สูตรสำหรับคนไม่มีโรคประจำตัวนะคะ สามารถทานได้วันละ สอง แคปซูลเลย จะทานหลังอาหารเช้า สอง แคปซูลทีเดียว หรือจะแบ่งทานก็ได้นะคะ เป็นหลังอาหารเช้า หนึ่ง แคปซูล แล้วก็หลังอาหารเย็นอีก หนึ่ง แคปซูลค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะที่กินแบบกระปุกอยู่ ก็สามารถกินได้เลยค่ะ วันละ สี่ แคปซูลนะคะ ถ้าปวดมากนะ ก็สามารถแบ่งเป็นหลังอาหารเช้านะคะ สอง แคปซูล แล้วก็หลังอาหารเย็นเนี่ย สอง แคปซูลค่ะ ซึ่งใครที่ยังมีอาการแบบนี้อยู่นะคะ แนะนำให้ลองซื้อไปทานเลยค่ะ